สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาร้องเพลง เพลงของพี่นะคะ เพลงของตัวเอง เพลงชื่อว่าหนึ่งเดียวคือเธอ สามสองหนึ่งหนึ่งเดียวคือเธอวันนี้มันเป็นอะไรเธอเป็นอย่างนี้ทำไมเธอทำไมไม่บอกฉันก่อนหนึ่งเดียวคือเธอ ไม่มีอะไร วันนี้ก็รักเธอตลอดไป ทำไมเธอเป็นอย่างนี้ เธอก็ไม่บอกฉันก่อนเลย ทำไมเธอเป็นแบบนี้ฉันเอากับฟ้าแบบนี้เธอทำไมแบบนี้ฉันเป็นอะไร ทำไมฉันเป็นแบบนี้อาชีพแบบนี้ทำไมฉันเป็นแบบนี้ทำไมเธอเป็นแบบนี้ ฉันจะลืมเอาเธอไป หนึ่งเดียวคือฉันของเธอที่มันหลงไหลเธอเป็นอย่างนี้ตลอดไป ฉันรักเธอที่สุดเลยฉันเป็นอะไรมากเปล่า หนึ่งเดียวคือเธอของจริง ของจริงที่สุดเลยเธอเป็นอย่างนี้ก็ไม่มีใครซ้ำเดียวฉันเป็นแบบนี้ตลอดเลย หนึ่งเดียวคือฉันหนึ่งเดียวคือฉันเป็นของฉัน เข้าใจเปล่า จบแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบายมั่ว